แต่ว่าตอนนั้นคุณลุงเหมือนเรียก เรียกไม่รู้สึกตัวค่ะ ไปลองประเมินแล้วค่ะ คลำชีพจรไม่ได้ หลังจากนั้นก็เลยได้เริ่ม เอ่อ ซีพีอาร์ เริ่มช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะ ใช่ ก็ตอนไป เอ่อ เที่ยวที่ญี่ปุ่นน่ะค่ะ ตอนนั้นกำลังจะไปที่วัดอาซากุสะค่ะ ก็ได้เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินของทางญี่ปุ่นน่ะค่ะ ก็ตอนที่กำลังเดินออกมาจากรถไฟใต้ดินน่ะค่ะ ก็เดินออกมาพร้อมกับ เอ่อ ผู้สูงอายุท่านหนึ่งอะค่ะ พอดีว่าน่าจะเหมือน น่าจะไปวัดเหมือนกัน แล้วท่านก็ล้มลงค่ะ ล้มลงหลังจากนั้นก็หมดสติค่ะ คนชาวญี่ปุ่นเขาก็ ก็มามุงดูมาจะรอช่วย ใช่ไหมคะ นึกว่าคุณลุงเขาจะลุกขึ้นมาเองได้หรือยังไงค่ะ แต่ว่าตอนนั้นคุณลุงเหมือนเรียก เรียกไม่รู้สึกตัวค่ะ แล้วก็ เอ่อ คลำ ไปลองประเมินแล้วค่ะ คลำชีพจรไม่ได้ หลังจากนั้นก็เลยได้เริ่ม เอ่อ ซีพีอาร์ เริ่มช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานน่ะค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
มีเจ้าหน้าที่สถานีของทาง เอ่อ ญี่ปุ่นน่ะค่ะ เขาก็มา มาช่วย หลังจากนั้นก็เลยประเมิน แล้วก็ขอเครื่อง เอ อี ดี เขาไป เขาก็เลยรีบนำเครื่อง เอ อี ดี มาค่ะ แล้วก็พอปั๊มไปได้ไม่นานค่ะ เครื่อง เอ อี ดี ก็มา แล้วก็ระหว่างที่จะติดเครื่อง เอ อี ดี ช่วย เอ่อ กระตุ้นหัวใจอะค่ะ ก็เลย เอ่อ คุณลุงท่านนั้นน่ะค่ะ เขาก็ฟื้นขึ้นมาก่อน ก็เลยไม่ได้ ช ใช้เครื่อง เอ อี ดี เจ้าหน้าที่เขาก็ติดต่อรถพยาบาลต่ออะค่ะ หลังจากนั้น แล้วก็เห็นว่าคุณลุงปลอดภัยแล้วก็เลย เอ่อ ไป ไปวัดต่ออะค่ะ ก็ไม่ได้ เอ่อ รออยู่จนถึงส่งคุณลุงขึ้นรถ
อา
เอ่อ พยาบาลค่ะ อันเนี้ยเป็น เป็นพยาบาลตำรวจอะค่ะ ก็คือเป็น เป็นพยาบาลที่ ที่ได้รถ ที่ได้ยศมาจากทางโรงพยาบาลตำรวจเขาบรรจุราชการให้ ก็คือจะได้ใช้ skill จะเป็น skill ช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ก็คือจากที่เรียนมาจาก จากวิทยาลัยพยาบาลตำรวจค่ะ ที่ว่าประเมินคนไข้ขั้นพื้นฐาน ก็คืออันดับแรกเลยเราต้องประเมิน scene ประเมิน scene ก็คือบริเวณ บริเวณ บริเวณสถานที่ตรงนั้นน่ะค่ะปลอดภัยหรือเปล่า แล้วก็ประเมินต่อไปก็ประเมิน ประเมิน เอ่อ คนไข้ว่าคนไข้ค่ะ ตอนนั้น เอ่อ ต้องช่วยในระดับไหน เงี้ยค่ะ ก็คือใช้
อืม
ขั้นพื้นฐานของที่เรียนมา ก็ขอบคุณทั้งคนไทยทั้งคนญี่ปุ่นน่ะค่ะ ที่ ที่เข้ามาชื่น ชื่นชมเราอะค่ะ แล้วก็อยากจะฝากให้ทุก ๆ คนน่ะค่ะ ก็คือ เอ่อ การช่วยผู้อื่นน่ะค่ะ ก็เป็น เอ่อ หลักขั้นพื้นฐานของคนไทย คนไทยเขาก็เป็นคนมีน้ำใจถูกสอนมาตั้งแต่เล็ก ๆ ตั้งแต่เด็ก ๆ อะค่ะว่าให้ช่วยเหลือผู้อื่น ให้อ่อนโยนใส่ใจต่อผู้อื่นน่ะค่ะ ก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่เราสามารถช่วยได้ ก็เราก็ช่วยเท่าที่ไหวค่ะ ก็ลองนึกว่าถ้าเป็น เอ่อ คนในครอบครัวเรา เป็นคุณปู่เรา อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าล้มลงไปเราก็อยากจะมี ให้มีคนมาช่วย เราก็อยากให้เขาช่วยคุณปู่เรา ถ้าสมมุติเขาเป็นคุณปู่ของเรา อย่างเงี้ยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ